โอเคก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาเจอช่อง เอ็น ซี เช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะพาพวกเราไปเล่นเกม Soldiers of the Valor Valor นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าจะพูดชื่อถูกหรือไม่นะครับ โอเค ไปดูกันนะครับ จะไปเล่นเกม Soldiers of the Valor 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 ไม่รู้ โอเค ไปเลยนะครับ เกมนี้บอกเลยว่ามันโคตรสุดยอดนะครับ เกมสองคันในมือถือนะครับ Android โอเคย่างย่างย่างไปวินอ้าวมันบอกอะไรวะ use the โอ้ยหายไปละ โอเค ดูภาพนะครับ ภาพสวยมากเลยนะครับ สวยสวย ท้องถิ่นสวยมากนะครับทานได้มันสุดยอดเลย นี่ไงมีม้าด้วยนะครับ มีม้าเก้อ่ากระสุนและอาวุธต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลย มีม้าสองตัวอ้าวทำไมไม่ไปตันทำไมไม่ไปตันทางวะไอ้เหี้ยเอ้ย นี่นะครับใกล้ๆจะห่อวันนี้อาจจะมีศัตรูนะครับ โอเค ระวังหน่อยดินี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งโอ้โห ไม่ถูกอะจะหนีไปไสเฮียจะหนีไปไหนเออตายสองคนซะเพื่อนเขาจะมีผู้ตายไหมอืมอีเหี้ยเร็วเร็วเร็วกระสุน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 เลยไม่ถูกเลยวะเต้มันก็ตายไปแล้วนะครับ โอเคเน่ตอนนี้ม้ากลัวมากนะ มาวิ่งไปวิ่งมานะครับ โอเคภาคต่อไปเนี่ยเขาว่าให้ไปสถานที่ใหม่นะครับ โอเค let's go go เลย ไปเลยนะครับ โอ้โห ยิงก่อนเลยนะครับ เอ้าโดนอะไรวะ เลือก Google หมดนี่มันคงจะมีนะครับศัตรูนี่ไง นี่ไง เอาระเบิดใส่ดู ระเบิดระเบิดเฮียเอ้ย โคแม่งบ้าจริง โอ้ โดนเพื่อนกูที่ นี่ ตายซะ มันทิ้งครั้ง นี่ ผมน้ำมาละไม่ต้องกลัวนะครับโอเค นี่ไงตายกันหมดแล้วนะครับ โอเค ไปต่อขั้นตอนหรือภาคที่สาม นี่ไงสถานที่ใหม่แล้วนะครับโอเค เขาพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษไง โอเคตอนนี้เป็นภาพมืดแล้วนะครับโอเค ก็ชวนไปด้วยกันนะครับมันค่อนข้างมองยากมากเลยนะครับ เออ โอ้หนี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 เดี๋ยวโดนตายละ โอ้ โอ้ แน่แน่แน่ตาย มาตายซะ โอเคเกือบตายไปแล้วนะครับ โอ้โห ไม่โดนสักทีเลยเฮีย สองคัน ยิงแบบนี้ไหมล่ะ ระเบิด ระเบิดระเบิด โอ้โห อีเหี้ยตายแล้วนะครับโอ้ย ตายไปแล้วนะครับ อยู่ได้เนี่ยเขาว่า อยู่ตรงตายอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ โอเคกลับมาต่อขั้นตอนที่สามโอเค ไปเลยนะครับ ต้องช่วยเพื่อนหน่อย แม่งโคตรเยอะเลยวะ โอ้ย เมื่อไหร่จะหมดวะ มันมี เยอะจังเว้ย เฮียเอ้ยโคตรเยอะ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือไม่นะครับโอเคไปดูด้วยกันเลย เอาตัวรอดชีวิตแหละ นี่ไง ง่ายง่ายง่าย ไม่พอแก๊งกูโว้ย โอเคต่อไป <coughs> ต่อไปภาคที่สี่นะครับโอเค let's go เลย โอเค ภาคที่สี่นะครับ ทางถนนใหญ่นะครับโอเค โอ้เสียงปืนโคตรลั่นเลยนะครับ นี่ไงนี่ไงสงครามมันจะเป็นอย่างนี้ไหม จริงๆนะ โคนเห็นกระสุนมัน ฟิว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 เหมือนโคฟิวปะ โอเคเก็ต เครื่องกันนะโอ้โห เห็นไหมกระสุนยังมาไม่หยุดเลยอ่ะ กระสุนได้ได้สาวนัดนะครับ วิ่งเร็วหน่อยดิ ช่วยเพื่อน นี่ไง จะตายไปหมดนี่ ยามันยังมีอีกนะครับ โอเค เห็นไหมทหารของ ผมยังเหลืออีก หกคนนะครับ หกคนบวกผมเป็นเจ็ดนะครับ นี่ไง โอ้โห โคตรเก่งเลยวะ เก่งมากโอเคต่อไปขั้นตอนที่ ห้านะครับ ภาคที่ห้า ไปดูกันเลยภาคที่ห้า นี่ไง สถานที่ใหม่เนี่ยเขาเขียนว่าภาคที่ห้านะครับโอเค โอเค ขั้นตอนนี้มันคงจะยากนะครับเพราะว่ามี คงมี ทหาร ของเขาเยอะนะครับโอเค เอา โอ้โหทหารกู จะรอดชีวิตไหมล่ะ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ไปช่วยเขาไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ฝั่งนี้ โอ้โห ระเบิด โดนระเบิดไหม ไอ้เหี้ยเอ้ย ท่านของเขามีจักคนวะ มีกี่กองทัพวะ มีกอง มีกี่ร้อยคนวะ โอ้โห โคตรเยอะ โดด โอ้ เหี้ย <laughs> แมงมุมนี่เนาะ แน่ โอ้โห ไปไม่ ไปไม่ได้นะครับ Good job man อ้าว เขายังไม่ตายเทื่อ ไปแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หก ใช่ไหมล่ะ ใช่ขั้นตอนที่หกไหม นี่ไง ภารกิจหกนะครับ ภารกิจ ภาระ ภารกิจ ขั้นตอนที่หกนะครับ โอ้โห ทำไมพูดยากมากเลย อืม เพราะมึงนี่กล้าเหรอ กล้าเหรอ กล้ายิงเพื่อเพื่อนของกูเหรอ แก๊งกูมันโคตรเยอะ ศัตรูมันมาเพียบ นี่ไงเห็นไหม ระเบิด ระเบิด โอ้โห สำคัญโคตรเยอะ โคตรแรงเว้ย มันไม่ มันไม่เหมือนเกม Free Fire เว้ย มันยิงยากนะครับ ถ้าว่าเล่นในคอนมันคงจะไม่เหมือนขัดยากอย่างนี้นะครับ อืม อยากเข้ามาดิ นี่ไง ชนะนะครับ โอเค ชนะนะครับ โอ้โห ยังมีระเบิดแรงอยู่นะครับ โอเค ต่อไปขั้นตอนที่เจ็ด ต่อไปขั้นตอนที่เจ็ดมันโคตร ภาคที่เจ็ด หรือว่าขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ เขาว่า อะไรวะ โอเค เพื่อนของผมตอนนี้ห้าคนนะครับ ต้องยันไปยันมานะครับ ระวังมีพวกศัตรูอยู่ใกล้ๆ โอ้โห ของจะมี นี่ไง นี่ไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ศัตรู ศัตรู มัน มันเปลี่ยนกระสุนช้ามากนะครับ อืม อืม ตายไปแล้วสัตว์ โอเค ยังมีอีกไหมโอเค เบิ่งนะครับ เปิดมันจะมีอะไรนะ กี่หมื่นนะ โอเค ไปต่อนะครับ อะไรของมันนะ โอเค ขั้นตอนที่เจ็ดถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่แปดนะครับ ที่แปด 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 ภาคที่แปดนะครับนี่ไง
With our attempt to cross the Irrawaddy
ขั้นตอนที่แปดต้องเดินทางอีกนะครับ โอ้โห ตอนนี้ทหารของกูมันใส่หมวดแปะๆนะ ตั้ง เอ้า เห็นกองทัพอะไรอยู่ตรงนี้วะ โอ้โห จดไปแล้วนะฮะ โอ้โห จดได้สวยมากเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าเกมจบแล้วนะครับ เกมนี้น้อยๆ เรื่องสั้นๆนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อกำลังใจด้วยนะครับ